สวัสดีครับ วันนี้กับผม SA LEN กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาทำ challenge ห้าตัว ห้าธาตุตะลุย PVP นะครับผมอ่ะก็คือผมจะจัดทีมแค่ ห้า ตัวนะ แล้วก็เป็น ห้าธาตุโดยทุกคนไปตะลุย PVP นะ โอเคก็ ธาตุแรกก็คือธาตุไม้ก็เป็นเมลิโอดัสนะครับผมเออเมลิโอดัสเป็นตัวแทนของธาตุไม้นะ ก็เป็นตัวชนนะครับผมแล้วก็เป็นตัวเออชนให้เพื่อนเนาะแล้วก็เป็นตัวป่วนให้เพื่อนนะครับผม damage ไม้นิดหน่อยเนาะโอเค ตัวต่อไปตัวแทนของธาตุไฟก็คือนัตสึนะครับผมอ่าก็ตัวนี้ก็เป็นตัวชนอีกตัวหนึ่งนะ ซึ่งแต่มันไม่ได้ชนมากทุกคนเพราะว่าผมใส่เกียร์เพิ่มระยะนะครับผมอ่ะก็ถือว่าเป็นตัว damage เออไฟละกันเนาะเพราะว่ามันก็รุนแรงอยู่นะครับเออแล้วก็เป็น buff ให้เพื่อนด้วยนะครับผมอ่ะต่อไปตัวแทนของธาตุน้ำก็คือรูเดียสนะครับผมอ่าตัวนี้แน่นอนแหละครับเป็นตัว damage หลักนะครับผมเออแล้วก็ มีความสามารถ hyper ป่วนได้ด้วยนะครับผมอ่ะต่อไปตัวละครตัวแทนจากธาตุมืดก็เป็นนักพนันมือโปรนะครับผมอ่าตัวนี้เออผมภูมิใจนำเสนอมากเลยทุกคนดูอัตราความแม่นยำของ skill เดี๋ยวทุกคน คือตอนนี้มันเออห้าสิบแปดสิบทุกคนตอนนี้มัน เกือบเกือบแปดสิบทุกคนความแม่นยำของ skill นะ เราจะมาดูกันว่า เมื่อความแม่นยำ skill มันเยอะขนาดนี้มันจะ stun ได้ดีแค่ไหนนะเออก็ ต่อไปเลยนะครับผมอ่าเป็นตัวแทนของธาตุแสงก็คือเจสสิก้าแสงนะครับผมอ่าก็น่าจะเป็น the แบกของคลิปนี้เลยนะ เพราะว่า <laughs> แม็กนะครับผมเอออีกอย่างเป็นธาตุแสงด้วยเนาะ ก็เป็นตัว damage ของธาตุแสงนะครับผมสำหรับเจสสิก้าเนาะก็มีความสามารถ hyper ป่วนได้ skill หนึ่งเอ้ย skill สองก็ buff ให้ทีมได้นะครับผมอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวไปเล่น PVP กันเลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาสุ่มหาทีมกันนะครับผมอ่ะก็ มีขนนกอยู่เจ็ดคนนะครับผมสามารถเล่นได้ทั้งหมดเออสามเกมนะครับผมอ่ะก็มาดูว่าเราจะเจอทีมไหนบ้างนะ ทีมนี้ก็ยังนะครับผมอ่ะทีมนี้มีตัวบินไม่เอานะ <laughs> คือห้าตัวมันไม่มีตัวกันบินเนาะทุกคนโอเค ทีมนี้โอ้โหมีเจสสิก้าแสงแม็กด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มีบอสซีโอมีเอ่อมูนเบสบอลด้วยนะครับผมอ่ะก็ไปดูกันนะว่าจะชนะได้ไหมนะครับเออก็มาเลยมา คือทั้งห้าตัวเนี้ยผมก็เออจัดมาดีที่สุดแล้วนะก็คือดีที่สุดของในแต่ละธาตุแล้วเนาะทุกคนคือธาตุไฟอ่ะตอนแรกผมจะใช้เป็นคิงนะแต่ว่า เออเดือนนี้มันเป็นเดือนของ Fairy Tail ไงทุกคนก็ไหนๆก็เดือนของนัตสึเนาะก็เอานัตสึมาใช้เลยละกัน <laughs> ก็มาดูกันนะว่านัตสึจะเป็นตัวแทนของ damage ธาตุไฟได้ดีแค่ไหนนะครับผมอ่ามา ก็ตอนนี้ก็ตึงเลยนะทุกคนเออคือแบบต้องฆ่าดัตให้ได้นะเออนัตสึทำงานหน่อยมา ทีมนู้นมีบาวไฟด้วยนะผมอ่ะเราก็ต้องหวังพึ่งเป็น เออลูเดียสนะครับผมเออหวังพึ่งลูเดียสจัดการนะครับผมอ่ะมาดูมาตอนนี้ก็เริ่มฆ่าแผงหลังเขาได้แล้วนะครับทุกคนเออคือแบบเจสสิก้าทำงานได้ดีมากเลยนะเออเป็นตัวเก็บแผงหลังนะครับผมอ่ะก็พนักพนันมือโปรก็ stun ได้ดีนะครับผมอ่ะคิงอ่ะลูเดียสทำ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 งานหน่อยลูเดียส <laughs> ก็ดัตก็ยืนให้ทีมได้นะครับผมอ่าตอนนี้ก็น่าจะชนะได้อยู่นะครับผมสำหรับทีมนี้เนาะเออก็ <laughs> โอ้โหโอ้โเอาเรื่องอยู่นะครับผมเออห้าตัวนะคือห้าตัวนี้น่าจะเป็นห้าตัวหลักๆของทีมผมแล้วแหละทุกคน อ่ะก็มีอยู่ตัวหนึ่งที่ไม่ max ก็คือนักพนันมือโปรนะผมก็อยากปั้น max อยู่ทุกคนแต่ว่ากบมันยังไม่ครบเนาะเออก็รอไปก่อนละกันตอนนี้ก็มีอยู่ หกตัวนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดิห้าตัวหรือสี่เออประมาณนั่นแหละทุกครับทุกคน <laughs> เออก็จำไม่ได้แล้วนะตอนนี้ก็ขึ้นลีกเพชรสองง้อคือเกมแรกก็ก็กินขาดแล้วนะทุกคนเออมาดูเกมต่อไปกันนะ โอ้โหทีมนี้อ่ะมีเอลซ่าด้วยนะทุกคนอ่ะมาดูโอ้โหชินจังคือผมไม่ค่อยชอบชินจังเลยนะทุกคนอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมมามีชินจังพี่มารินะเออมาทีมนู้นมีเจ็ดตัวด้วยนะทุกคนอ่ะมาดูว่า เออ Ranger เจ็ดตัวกับห้าตัวเนี่ยใครจะเหนือกว่ากันนะครับผมมากดไปเลยนะเออไม่ต้องห่วงแร่เพราะมีห้าตัวเองทุกคนมา ก็ไม่มีทีม B ให้ใช้เลยนะทุกคน <laughs> ไม่ได้จัดมาสักตัวเนาะมาดูกัน คือปัญหาหลักๆของเกมนี้ผมว่าน่าจะเป็นชินจังนะครับผมเออเพราะว่า ดัตมันไม่ใช่เป็นตัว damage ธาตุไม้ที่รุนแรงอะไรขนาดนั้นนะอีกอย่างหนึ่งดัตมันรู้สึกว่า skill จะแค่สามร้อยห้าสิบจุดมั้งแล้วก็ชินจังมันยืนตั้งสามร้อยหกสิบเนาะเออก็เลยอาจจะยิงยากนิดนึงนะครับผมเออก็ต้องมารอลุ้นว่าชินจังอ่ะจะโดนเจสสิก้าแสงผมเก็บได้ดีแค่ไหนนะเพราะว่าตัวอื่นไม่น่าจะเก็บชินจังได้ดีเนาะ มามาดูกันโอ้โอกาสแพ้สูงมากเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ชอบชินจังจริงๆอ่ะทุกคนเออก็เป็นเหตุผลหลักๆที่ผมอยากได้เอลซ่าด้วยนะเพราะว่าชินจังมัน มันดีทุกอย่างเลยทุกคนทั้งแบบเป็นตัว damage ธาตุน้ำที่โคตรแรงยิงไกลถึงห้าร้อยจุดแล้วก็มีความสามารถ hyper ที่แบบเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ด้วยนะเออคือมันดีมากเลยทุกคน cooldown skill ก็แค่ห้าวิเองนะสำหรับ skill damage ชินจังนะครับผมคือดีมากๆเลยทุกคนผมว่าผมน่าจะแพ้นะเกมนี้ <laughs> โอ้โหคู่พี่น้องชินจังนี่มันโหดจริงๆเลยทุกคนเออไม่ใช่ว่าตำนานไม่ใช้แล้วมันไม่โหดนะทุกคนแต่ว่าคือตัวมันโหดมากกว่าสิบตัวตำนานเขาก็เลยเลิกใช้ไม่ถูกอะทุกคนเขาก็ใช้เป็นตามเทรนเนาะเอออย่างแบบตัวโกงตัวเก่งๆเงี้ยมันมีแบบโอ้โหเกือบยี่สิบกว่าตัวทุกคนใครจะไปใช้หมดเนาะเออแล้วก็ต้องใช้เป็นเป็นช่วงเป็นระยะเวลานะผมเออบางทีตัดแร่มาอย่างเงี้ยชินจังก็อาจจะติดทีมเหมือนเดิมนะแต่ว่าช่วงนี้เป็นตัดเกิดนะผมฮิวามาริกับเอ้ยไม่ใช่ดิลูเดียสกับเอลิสก็เลยอาจจะติดทีมตำนานนะผมอ่าก็ประมาณนั้นนะเออก็ดูทีมตำนานได้นะผมแต่ว่าดูมากก็ไม่ได้เนาะเพราะว่า คือบางตัวเขาก็ไม่ได้ใช้แต่ว่ามันเก่งนะก็ <laughs> แพ้ไปนะผมสำหรับเกมที่สองนะโอ้โห มาไม่เป็นไรนะครับผมมาเดี๋ยวอีกเกมหนึ่งละกัน ก็โอ้ทีมนี้ก็มีฮิวามาริแล้วก็ลูเดียสนะครับผมอ่ะมาดูว่า ตอนตอนเนี้ยทีมเนี้ยมีธาตุไม้สี่ตัวนะมาดูกันว่าเออนัตสึเนี่ยจะทำงานได้เก่งแค่ไหนนะผมเออจะมีประสิทธิภาพมากแค่ไหนสำหรับการเก็บกวาด damage ธาตุไม้นะครับผมไม่ใช่เก็บกวาด damage ธาตุไม้เก็บกวาดตัวธาตุไม้นะเออก็มาลุ้นกันนะหวังว่าจะฆ่าทนายได้นะครับผมเพราะว่าคือผมไม่ค่อยชอบทนายเท่าไหร่นะมันมันสอยแนวหลังเราอะเออคือแบบไม่ชอบเลยทนายเนี่ย มา ขอให้นัตสึฆ่าทนายได้นะครับผมเออตัวเดียวนะ <laughs> ทนายก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งนานมากเลยทุกคนคือมันเป็นตัวระดับเก่งนะเออคือมันไม่ได้เป็นตัวโกงเนาะ ก็เมื่อก่อนอาจจะเป็นตัวโกงแหละทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันผ่านมานานแล้วไงก็เลยอยู่ในระดับเก่งก่อนละกันไม่ใช่ก่อนละกันอะอยู่แล้วอะเออเพราะว่ามัน คือค่า status หรือว่ากาลเวลาเปลี่ยนไปมันก็ต้องทำให้ Ranger มันอ่อนลงเนาะทุกคนเออมันก็ไม่มีใครแบบ เก่งแบบโอ้โห อยู่ยงคงกระพันเนาะทุกคน เออไม่เหมือนดัตนะครับผมเออเก่งยังไงก็เก่งอย่างนั้นนะผ่านมาปีกว่าแล้วทุกคนไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เมลิโอดัสจะโดน nerf นะทุกคน ก็ผมว่าน่าจะต้องรอตัวแท้งแบบเออเก่งๆมานะถึงเมลิโอดัสอาจจะอ่อนเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เก่งเหมือนเดิมนะผมเออก็ใครมีก็ใช้เลยนะ <laughs> สำหรับเมลิโอดัสนะครับอ่ะเกมที่สองก็ชนะไปเช่นเคยนะครับผมอ่ะแต่ว่าผมรู้สึกว่าคลิปมันจะสั้นไปนะเออไหนๆเราก็นานๆทีมาทำคอนเทนต์นี้เนาะ เออผมจะหา อืมขนนกจากไหนเนี่ยทุกคนอ่ะผมว่าผมน่าจะต้องเอาออกมาตรงไหนเนี่ย นะผมว่าผมน่าจะต้องซื้อสักห้า ruby ละกันเออเพื่อท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับมา ก็ห้า ruby ไปเลยอีกสามตานะผมมาสามตาสุดท้ายนะ ก็ขอหาทีมแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับอ่ะก็ คือคือผมก็เล่นเสร็จไปแล้วนะทุกคน <laughs> เออคือแบบต่อจากสามเกมแรกนะคือผมก็อัดเสร็จแล้วแหละทุกคนเออก็เล่นอีกสามเกมนี้นะ อัดเสร็จปิดคลิปอะไรเรียบร้อยแล้วทุกคนแต่ คือคลิปนั้นมันเสียทุกคนคืออัดเสร็จแล้วก็กำลังจะกดปิดคลิปอะแล้วกำลังจะกดหยุดคลิปใช่ไหม แล้วแอปตรงหน้าจอมันก็เด้งอีกแล้วทุกคนคือโอ้โหคือเป็นบ่อยมากเลยนะทุกคน เออก็น่าจะต่อจากเมื่อกี้เลยนะอ่ะก็เดี๋ยวมาอัดใหม่เลยนะครับผมเออคือแบบ อืมเซ็งมากเลยนะคือเมื่อกี้ก็เล่นจบไปแล้วนะอ่ะมาซื้อขนนกอีกรอบนึงละกันทุกคน มา ก็เมื่อกี้ก็อัดจบไปแล้วเออก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออกมาเป็นยังไงนะหวังว่ามันน่าจะต่อเนื่องกันได้ดีนะผมคือแบบอื้อหือเหตุการณ์ที่ผมเจอบ่อยมากเลยนะทุกคน คือแบบสักสิบคลิปเนี้ยจะเป็นสักสองคลิปนะทุกคนเออคงต้องถึงเวลาที่ผมต้องเปลี่ยนมือถือแล้วมั้งเนี่ยทุกคน ก็มือถือนี้ก็ใช้มาเกือบเกือบสองปีแล้วนะทุกคนเออคือใช้คุ้มมากเลยนะเออ ก็ ก็เออรอมีตังค์ก่อนแล้วกันค่อยไปเปลี่ยนนะเออ ก็อ่ะมาอัดต่อจากคลิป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 ที่อัดได้ทุกคนเออคลิปที่ไฟล์มันยังพอที่จะลงได้นะทุกคนคือ ก็ ก็ไฟล์ที่หลังจากที่มันเสียมันก็เสียไปเลยนะเออก็ไม่สามารถดูได้นะอ่ะมาเจอทีมนี้กันเลยนะครับผมมาก็มาซื้อ ruby อีกรอบกันเลยนะเออซื้อไปอีก ห้า ruby นะครับผมมา คือแบบรู้สึกเซ็งมากเลยนะเอออัดไปแบบปิดคลิปเรียบร้อยแล้วทุกคนเออกำลังจะกดหยุดคลิปเลยนะแล้วแอปมันก็เด้งอ่ะคือคือแอปแอปอัดหน้าจอนะคือเป็น แอปอัดหน้าจอจากตัวเครื่องนะผมก็มันก็เด้งหายไปเลยโอ้โหรู้สึกเซ็งมากเลยนะเอออัดคลิปจบเรียบร้อยแล้วนะ โอ้โหทุกคนมาเข้าเกมกันดีกว่าเมื่อกี้ก็ อืมอะไรนะนักพนันมือโปรตันแบบโหดมากเลยทุกคนเออคือแบบอัตราความแม่นยำ skill เกือบแปดสิบนะดูดูคือทีมนู้นนี่คือไม่แทบจะยืนไม่ได้เลยนะทุกคนดูดิโอ้โหโดนตันรัวๆอ่ะผมจะลอง ลองเออไม่กดอมตะดูนะว่าจะสู้ได้ไหมทุกคน ดูดิทุกคนอาม่าก็คือนิ่งเลยนะเออคือแบบเก่งมากเลยคนนี้มันมือโปรนะครับผมมา นี่อ๋อดูดิทุกคนบอสเคก็คือนิ่งเลยนะเออไม่ทราบว่าน่าจะมาจากการ stun จากดัตนะเออหรือไม่ก็นักพนันมือโปรนี่แหละสองตัวนี้แหละนะดูดิทุกคนโอ้โห ทีมนู้นนี่คือยืนไม่ได้เลยนะเออทั้งนักพนันทั้งเจสสิก้าทั้ง โอ้โหหลายๆตัวรวมกันนะทุกคนดูดิอือคือแบบห้าตัว เออของแต่ละธาตุเนี่ยเป็นตัวเก่งๆทั้งนั้นเลยนะทุกคนเออก็ไม่คิดว่าทีมผมจะมีตัวเก่งๆกับเขานะเออก็สำหรับนัตสึมิเอ้ยนัตสึมิอะไรนัตสึตอนแรกผมก็จะใส่คิงนั่นแหละแต่ไม่เป็นไรใส่นัตสึไปเนาะอืมเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนของนัตสึไงก็อวยนัตสึหน่อยละกันเออ ก็หวังว่าผ่านเดือนไปนัตสึจะยังเก่งอยู่นะเออแล้วก็เอลซ่าผมอยากได้มากเลยทุกคนคือ ก็เออผมเล่นไปใช่ไหมผมแพ้อยู่สองเกมเพราะ เพราะเพราะชินจังเลยนะทุกคนเนี่ยสองเกมที่ผมแพ้ไปนะไม่ทราบว่าเออสองเกมนี้ผมได้อัดไหมนะก็ อืมสองเกมเนี่ยผมแพ้เพราะชินจังทั้งนั้นเลยทุกคนคือแบบโหดมากอะชินจังเป็นตัวที่โอ้โห คือผมไม่มีตัว damage ธาตุไม้ทุกคนจะหวังพึ่งดัตเนี่ยหรอคือชินจังมันยืนสามร้อยหกสิบจุดนะ แล้วดัตผมอะมัน skill แค่สามร้อยห้าสิบจุดเนี้ยมันยิงไม่ถึงทุกคนเออก็ก็หวังพึ่งแค่เจสสิก้ายิงซึ่งเจสสิก้ามันก็ยิงหนึ่งต่อหนึ่งไงก็หวังพึ่งอาจจะไม่ได้เต็มประสิทธิภาพเนาะเออก็เลยอยากได้มากเลยนะครับผมสำหรับเอลซ่านะก็หวังว่าผมจะเปิดได้นะเดือนนี้เนาะ อ่ะโอเคผมก็น่าจะเปิดนะเออเปิดเอาให้สุดเลยตอนแรกผมก็จะทำคลิปแบบดองรูบี้ไปคริสต์มาสแหละทุกคนแต่ว่าบังเอิญเอลซ่ามันเออมันเหมาะกับทีมผมมากเลยทุกคนผมก็เลยต้องต้องหาแล้วแหละทุกคนเนาะเออหน้าไม้ผมก็ไม่มีอะไรเงี้ยผมว่าผมต้องพยายามหาเอลซ่าได้แล้วแหละเดือนนี้เอาเป็นว่าต้นเดือนหน้าผมค่อยดองละกันนะสำหรับคริสต์มาสปีนี้นะครับผมอ่าก็หวังว่าจะเหมือนทุกๆปีนะครับผมที่ผ่านมานะที่มีเกียร์ห้าดาวหกดาวแล้วก็ออกง่ายๆนะเออ drop เออทีนึงก็ สี่ห้าชิ้นอะไรเงี้ยก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะเออไม่เอาแบบจันทราแล้วนะคือจันทรานี่ คือผมจำได้นะว่าปีที่แล้วเนี่ยออก drop ดีมากเลยนะทุกคนคือหกดาวเนี่ย drop แบบ เออสุ่มไป เจ็ดพัน ก็น่าจะได้หกดาวมาสัก เกือบเกือบสิบชิ้นนะเออแต่ว่าปีนี้เป็นไรไม่รู้นะหกดาวไม่ค่อย drop เลยทุกคน อ่ะก็หวังว่าคริสต์มาสจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับมาเกมนี้ก็น่าจะไหวอยู่นะเออสำหรับเอลซ่าก็น่าจะโดนนัตสึผมเก็บหายเรียบนะเออไม่น่าจะยืนไหวดูดิโอ้โหโดนนัตสึผมก็บินเลยนะทุกคนเออไม่จากนัตสึก็น่าน่าจะจากเจสสิก้าแสงนะครับดูดิโอ้โหคือไม่ไม่เห็นเอลซ่าเลยนะเออมาดิเออเอลซ่านี่ไม่ค่อยกลัวนะผมผมกลัวอยู่ตัวเดียวชินจังอะทุกคนชินจังรูเดียสเนี่ยเออคือไม่ค่อยชอบเลยนะคือดัตผมมันยิงไม่ถึงไงเออทีมไหนที่มีธาตุน้ำเก่งๆผมก็อาจจะ อาจจะข้ามนะครับผมอ่ะแต่ว่าก็ชนะไปนะผมสำหรับวันนี้ก็เล่นไปกี่ตาเนี่ยทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตานะผมแต่ไม่รู้ว่าที่ผมอัดลงเนี่ยจะมีกี่ตานะแต่ว่านั่นแหละทุกคนผมเล่นไปแปดตานะเออก็ อาจจะไม่เห็นทุกฉากที่ผมเล่นนะผมก็ต้องขออภัยนะคือ มันเป็นอย่างนี้บ่อยมากเลยทุกคนเออคือแบบคลิปสุ่มกาชาผมก็สุ่มไปแล้วนะดีหลักสามร้อยก็เป็นอย่างเงี้ยทุกคนอ่ะผมว่าผมต้องรีบๆปดปิดปิดคลิปดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เป็นเมื่อกี้อีกเนาะโอเคก็เออเล่นกี่ตานะทุกคนแปดใช่ไหมเออแปดนะก็สรุปก็คือแพ้ไปสองตานะผมชนะไปหกนะผมอ่าถือว่า challenge นี้สำเร็จนะผมสำหรับ challenge เออห้าตัวห้าธาตุนะครับผมอ่าก็เป็นตัวเก่งของแต่ละธาตุเลยนะผมอ่าแล้วก็แพ็คผมเติมไปแล้วนะทุกคนแพ็คสำหรับแพ็ครายเดือนตรงเนี้ย อ่ะแพ็กเกจตรงเนี้ยแพ็กเกจอันเนี้ยผมเติมไปแล้วก็สุ่มไปแล้วแหละทุกคนก็ได้เกลือนะ <laughs> เออสุ่มไปสามร้อยทุกคนก็ไม่ได้อะไรนะครับผมเออนึกว่าจะได้เอลซ่าสักตัวนะอ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับผมมา ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณแค่นี้แหละครับเนาะเออถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับผมก็ต้องขอตัวปิดคลิปไปก่อนนะผมโอ้ไปกด stage หลักอีกโอเคขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ